จ้า สวัสดีพี่น้องเบิดซุผู้ซุคน มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งวิธีการตักปลา ตักปลานิลของอยู่ในบ่อเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องได้เลือกได้นี่
จะเลือกไปขาย
นี่จังว่าให้
เลือกไปขาย ขายกิโล 80 บาทพี่น้อง ขายกิโล 80 บาท เป็นหยังคือต้องเลือก ขนาดปลามันบ่ส่ำกัน เพราะว่ามันเป็นปลาที่เราปล่อยตามธรรมชาติ ให้มันออกเองตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีอยู่หลายรุ่น มีอยู่หลายรุ่น หลายขนาด หลายไซส์ จะเลือกขายเฉพาะโตที่ขนาดที่ 8 โตต่อกิโลเนาะ 8 โต 9 โต ไปถึงขนาดกับ 10 โตพู้นล่ะพี่น้อง 10 โตต่อกิโลก็มี ขายกิโลหนึ่ง 80 บาทพี่น้อง ขายกิโล 80 บาท คนก็ซื้อดีดี เพิ่นว่าซื้อไปปล่อยปีสองปี ก็ออกแม่แพร่ลูกเองพี่น้อง เราบ่ต้องปล่อยทุกปี บ่คือปลานิลหมันน่ะนะ ถ้าเราซื้อปลานิลหมันน่ะ เราสิซื้อปีเดียวพี่น้อง ซื้อปีเดียว กินเบิดแล้วมันก็บ่แพร่ ถ้าเรากินเบิดแล้วมันก็บ่ขยายออกใหม่ แต่ถ้าซื้อปลานิลแบบนี้แล้ว เอาไปปล่อยไว้ปีหนึ่งนี่ เราบ่กิน เราบ่กินเลย
ขายหลายปานนั้น
มันก็จะขยายพันธุ์ ปีต่อต่อไปเราก็จะได้กินไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันมีแม่พันธุ์อยู่ในหนองสาแล้ว
เอาไปได้
เบิ่งโตปลางามงามพี่น้อง
เอาไป ปลาปิ้งสิตายบ่ตายดอก
นี่ก็
มันแข็ง
คือตอนนี้กำลังคัดให้ผู้ที่มาซื้อเนาะ เพิ่นเอาอยู่ 20 กิโล
ปล่อยปลา
ก็คัดให้เพิ่น เลือกหน้าเลือกหลังล่ะพี่น้อง ตัวน้อยก็เอาออกไว้ซะก่อน ก็คืออยู่นี่จะเน้นเกลือรำเด้อพี่น้อง เอารำให้ บ่เน้นเกลือหัวอาหาร เน้นกินจอกกินแหน แล้วก็กินแหนแดงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เน้นเอาอาหารให้เพิ่น เพราะว่าถ้าเราให้อาหารหลายปลาจะน็อก แล้วก็น้ำก็จะเสีย เพราะว่าเราบ่ได้เลี้ยงแบบเร่งที่จะขาย เราเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงแบบธรรมชาติ เนื้อปลานี่ก็จะแซ่บเด้พี่น้อง ถ้าเราเลี้ยงตามธรรมชาติ เนื้อปลานี่ก็จะหวาน จะบ่ขิว จะบ่กุยเนาะ จะคล้ายๆกับปลาเขื่อน ปลานานะพี่น้อง เนื้อจะหวานกว่าที่เราซื้อปลาที่เขาเลี้ยงตามอันนั้นนะ เลี้ยงในบ่อใหญ่ แต่ว่าก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ดอก ถ้าผู้ใดสิจะซื้อกิน อันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้เบิ่งซื่อๆเนาะ มันก็แล้วแต่ความคิดของไผของมัน โตปลางามงามเลยพี่น้องพู้นน่ะ นี่ค่ะ ขนาดประมาณนี้เนาะ 8 ถึง 10 โตต่อกิโล ขายกิโลหนึ่ง 80 บาทพี่น้อง